ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปริชาติจันไทยนะคะ หรือเด็กๆเรียกกันว่าคุณครูปลานะคะ เริ่มเดิมทีนะคะครูปลาเนี่ยเรียนทางด้าน Voice ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์นะคะครูดุจก็ได้สอนนะคะ แล้วก็ให้ครูปลาเนี่ยได้ไปติดตามนะคะ เป็นวิทยากรช่วยครูดุจด้วยนะคะ เราอยากจะ ได้ใช้วิชาที่เราเรียนเนี่ยนะคะ ได้มาสอนเด็กๆ แต่ครั้งแรกที่สอนเนี่ยแล้วมันมีความสุขมากเลย เวลาเราสอนเพลงเด็กหรือว่าเราร้องกับเด็กไปด้วย หรือเราได้ทำอะไรกับเด็กไปด้วย มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลย พอเข้าก้าวเข้ามาในห้องเรียนแล้วปุ๊บเนี่ย โอ้โห สวรรค์ จนวันหนึ่งก็เราก็ได้เปิดสอนเป็นเล็กๆนะฮะ เด็กไม่กี่คนก็เป็นการสอนร้องเพลงมาเรื่อยๆ มีรุ่นน้องนะคะที่เรียนทางด้านสาขาเอกกีตาร์ เอกเปียโน เอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รู้สึกว่าเออเอาน้องๆมาร่วมงาน ชอบเด็กๆอยู่แล้วนะคะ พอสอนเขาแล้วเขาไปประกวดมีผลงานอย่างเงี้ย ภูมิใจมากนะคะ ก็เลยแบบ เปิดไปเรื่อยๆ แล้วก็เด็กก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้รัชปาร์มิวสิคก็ย้ายที่ทำการนะคะ มาเปิดที่ สาขาบางบัวทองนะคะ รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยมีพื้นที่มีบรรยากาศทำให้รู้สึกว่า ใครที่เข้ามาตรงนี้ก็มีความสุขมากๆกับการเรียนดนตรีมากยิ่งขึ้นค่ะ เป้าหมายของรัชปาร์มิวสิคก็คือการหล่อหลอมเด็กๆที่ก้าวเข้ามาเรียนในนี้นะคะ ก็อยากให้เขาได้มีความรู้ทางด้านดนตรี เราสอนร้องเพลงอะเนาะ เราก็อยากให้เด็กได้มีสมาธิที่ดี แล้วก็ได้ใช้เสียงที่พระเจ้าได้ให้มานะคะ เป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดและ เราไปไหนเราก็นึกจะร้องเพลงขึ้นมา เราก็มีความสุขแล้ว หรือเรามีความเครียด เราก็ร้องเพลงมา เราก็มีความสุขแล้ว ยิ่งยิ่งร้องเพลง ยิ่งมีสมาธิกับตัวเองมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เขามีศักยภาพที่ดีขึ้นในเรื่องของจิตที่ดีนะคะ แล้วก็มีสมาธิที่ดีทำให้สมองของเขาเนี่ยหลั่งสารเอนโดรฟิน สารนี้เป็นสารแห่งความสุข นะคะ ก็จะทำให้ความทุกข์เนี่ยมันออกไป สารแห่งความสุขก็จะเข้ามา
ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เด็กได้เรียนรู้นอกจากการเรียนร้องเพลงแล้วเนี่ยคือการแบ่งปัน การเป็นผู้ให้ นะคะ นอกจากตัวเราร้องเพลงเรามีความสุขแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ เด็กๆได้แบ่งปันความสุขด้วย อนาคตข้างหน้าเนี่ยเด็กได้เรียนได้ซึมซับประสบการณ์จากตรงนี้ที่รัชปาได้มอบให้ เขาได้รับฟังคำสั่งสอนของเราจากที่เขาเรียนกับเราไป แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตของเขา ก็จะทำให้พัฒนาชีวิตของเขาได้ดีขึ้น การเรียนก็ดีขึ้น การอยู่ในสังคมก็ดีขึ้น เด็กๆแต่ละคนที่เรียนนะฮะก็จะมากันหลากหลาย ก็มารวมตัวกันที่รัชปามิวสิค เราก็มีความรู้สึกว่าเด็กแต่ละโรงเรียนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน ตอนนี้เราก็เลยทำเป็นวงขึ้นมาเพื่อให้แบบว่าเด็กเนี่ย ได้มารวมตัวกัน ซึ่งมีอายุตั้งแต่ห้าขวบเลยนะคะจนไปถึงยี่สิบ มันเป็นการยากนะคะการทำวงประสานเสียงที่มีอายุ แตกต่างกันสุดไปจนถึงสุดนะคะ เพราะเสียงของวงประสานเสียงเนี่ยมันจะต้องทำให้ใกล้เคียงกันเป็นหนึ่งเดียวกันเบลนกัน แต่เวลามันมีเสียงที่หลากหลายเข้ามาเนี่ยมันเป็นความท้าทายมาก <laughs> สำหรับตรงนี้นะคะเราก็เลยคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเหมือนได้เรียนตรงนี้แล้วได้มาจอยกัน แล้วก็ได้ใช้สิ่งที่ได้เรียนตรงนี้เอามาใช้กับวงวงนี้ สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แล้วก็อยากจะให้วงนี้ได้ เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย เป็นการร้องเพลงไทยนะคะ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็ไปแข่งขัน ระดับโลก ได้พาเด็กๆนะคะไปแข่งขันที่ฮ่องกงมานะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมาฝากประเทศไทยด้วยนะคะ พอกลับมาจากฮ่องกงปุ๊บ เราก็มาแข่งที่ King Power ก็ได้รับถึงสองรางวัลเหรียญทองเลยนะคะ เป็นรางวัล conductor ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็รางวัล ประสานเสียงยอดเยี่ยมสูงสุด ก็เป็นที่น่าประทับใจมากที่ประเทศไทยคว้าถึงสองรางวัลค่ะ ในปีเดียวกัน สาเหตุหนึ่งนะคะที่เรา ได้ อยากจะผลักให้เด็กๆเนี่ยได้ไปประกวดนะคะ สร้างผลงาน สร้างชื่อเสียงให้กับตัวน้องๆนะคะ เวลาที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยเราก็ได้เห็นพัฒนาการของเขาในระดับหนึ่ง แต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราสอนไปแล้วนั้นเนี่ยบนเวทีจริงเนี่ยเขาได้เขาได้นำไปใช้ด้วยหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่เราสอนแล้วเขานำไปใช้เนี่ยเราก็จะภาคภูมิใจมากๆที่อยากจะให้เด็กๆเรียนแล้วนำไปประกวด ก็จะฝากผู้ปกครองทุกท่านนะคะว่าสถาบันรัชปามิวสิคเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆ ครูปาอยาก มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวครูปามีอยู่ นะคะ มอบพละกำลัง มอบประสบการณ์ชีวิตที่เราได้รับโอกาสดีๆมา อยากจะมอบให้ทุกๆคนที่ก้าวเข้ามาในสถาบันรัชปาร์มิวสิค ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจสถาบันของเรานะคะ ซึ่งเปิดสอนมานานกว่า ยี่สิบ กว่าปี แล้วก็จะมุ่งมั่นต่อไปที่จะสร้างอนาคตของเด็กให้มี มีศักยภาพที่ดี ครูปาก็มีความสุขที่สุดที่เขาได้มาเรียนกับครูปลา เห็นหน้าเด็กแล้วเราก็อยากจะให้เด็กที่มาเรียนกับเราทุกคนเนี่ย ไปให้ถึงฝัน ก็ขอฝาก สิ่งเหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ ก็อยากให้เด็กๆเรามีความสุขในการเรียนดนตรีค่ะ